รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What's cooking? What's cooking? What's cooking? It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show.
I love Bling Kitchen.
โอเค กลับมาอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม The Bling Kitchen ของเรานะครับทางททบห้านะครับผม
อ่าฮะ
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling
วันนี้เรามีอะไรใหม่ ๆ มาให้คุณได้ลองดูกันอีกแล้วนะครับ และลองทำกันดู
ได้ครับ
อาจจะเป็นเหมือนบรันช์หรือว่าขนมอะไรเล็ก ๆ นะครับทำง่ายๆกันที่บ้านสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ลองทำดู แต่ถ้าสมมติคนที่ทำเป็นอยู่แล้ว แต่คงไม่เคยเห็นเมนูแน่นอน เพราะว่าผมคิดเอง
What's cooking? What's cooking? What's cooking? It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. We born to eat
วันก่อนเขาวันก่อนเดย์ได้เข้ามาที่ครัวแล้วบอกว่าชาลีขอมาลองทำเมนูนี้หน่อยดิเขาก็
อ่า
พยายามอธิบายให้ฟัง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไม่ work นะครับ แต่ก็ออกมาก็หน้าตามีราศีนะ
ดูดีดูดีดูดี
ก็ดูดีนะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเราที่จะมาเยี่ยมเราในวันนี้มาช่วยเราทำอาหาร
เดี๋ยว ใครอ่ะเขาเป็นอะไร
นะ ก็เขาเป็นนักร้องนะอยู่ในวงวงหนึ่งพูดได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็อาจจะเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีก สามสี่ วงของเขานะครับที่ที่เขากำลังพยายามจะเอาขึ้นมานะแล้วก็แล้วก็ให้ให้เราได้เห็นกันนะครับแต่ตัวเองเป็นคนนิสัยดี
อือฮึ ใช่ เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วย
ใช่
เออคอนเสิร์ตไปด้วย แล้วเขาอยู่ Spicy Disc นึกดิว่าจะเป็นใครได้เปล่า นะ
ใช่เราเคยร้องเพลง collab กับทางไทเทงอยู่ด้วยนะเวลาออกทัวร์นะเวลาเวลาป่าแอดไปไม่ได้
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ใช่ไหม
แล้วเราจะคุยกับเขาใน detail นะฮะ
ใช่
นี่เราก็พูดกันรวมๆก่อน
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันแล้วกัน
เราไปให้เขาช่วยเราทำอาหารดีกว่าไปครับ
What's cooking? What's cooking? It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. What's cooking? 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 It's the Bling
กลับมาอีกแล้ว
ใช่แล้วก็ ingredient เต็มโต๊ะไปหมดเลย
นะ เออ
วันนี้ช่วยมาบอกก่อนที่เราจะเข้าไปในรายการจริงๆว่าเราจะทำอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะแยะอย่างงี้
ก็จริง ๆ แล้วอ่ะความคิดนี้มันก็เป็นสูตรใหม่ที่เราคิดเอง
อืม
จริงๆมันจะมาจากแบบพุดดิ้งเราก็เรียกว่า egg white pudding กับ smoked salmon แล้วก็ mushroom แล้วกัน
ก็คือเหมือน bread pudding
มีเห็ด ด้วย มี bread pudding
คือขนมหวานที่เอาขนมปังนะไปแช่กับนมไปแช่กับไข่นะแช่กับวานิลานะครับแล้วก็เราไปอบ
ใช่ อืม ใช่ อ่าฮะ
แต่เดย์เขาอยากทำเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นอาหารคาว
yes อาหารคาว
ก็เลยเอาขนมปังมาชุบไข่ขาวแทน
อือฮึ
ให้คอเลสเตอรอลน้อย
ใช่ใช่
ใส่ครีม แล้วก็แซลมอน
ใช่แยกกันแล้วก็ไข่แดงเนี่ยเราก็มาทำซอสอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปยัดใส่ถ้วยนี้ที่เราทาเนยไว้แล้วแล้วก็ไปอบ
นะปรุบ ใช่ไปอบประมาณสักเจ็ดนาทีก็ก็เมนูนี้มันจะเร็วมากนะเราก็จะค่อยๆทำแล้วก็จะค่อยๆคุยกับแขกรับเชิญของเราไปบ้าง
อ่า อ่า อืม
นะ
แล้วแขกรับเชิญเราอยู่ไหนเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราเรียกแขกรับเชิญเรามาเดียวเนาะ
อ่าเราไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับเป้ครับผม
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blink Show Born to eat my
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับพี่
ใช่ใช่เป็นไงบ้างต้อง catch up กันหน่อยนะ
ก็ตอนนี้ก็เอ่อก็ตอนนี้ก็ทำอัลบั้มด้วยครับ
เออ
แล้วก็เป็นมี music production ด้วยชื่อว่า เอส โอ เอส Music Production นะครับ ก็
โอเค
มีมีเหมือนเป็น sub-line ของเอ่อ Spicy Disc ครับผม
อ๋อโอเค
อืม
แล้วก็แล้วก็มีแบบโปรดิวเซอร์ให้เด็กๆ แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอก
เด็กๆนี่พูดถึงนี่กี่วงอ่ะ
อ๋อจริงๆ แล้วตอนนี้จริงๆ มีอยู่ สอง วงครับ เป็นวงใน Spicy Disc ทั้งคู่
อ่า
คือวง Morning Soon แล้วก็วง The Roof นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามน่าจะเป็นประมาณ August จะได้ฟังเพลง
อืม
อ๋อก็แล้วแนวเพลงก็จะเหมือนเป้ป่ะหรือว่า
แตกต่างไปหมดเลยครับ แต่ว่าจะ base on ความเป็น
แตกต่าง
pop อยู่ ก็คือบ้านเราแบบทำเพลงฮิตอะไรเงี้ยคือเป็น House of
อืม
อ๋อ
Hits อะไรเงี้ย
โอเคโอเค
อยู่ในจานว่าไหนบ้างช่วยบอกเราได้ปะ
ใช่ ก็จริงๆ แล้วมันก็ก็มีทั้งเป็นร็อกด้วยครับ มีทั้งพับด้วย
อืม
แล้วก็มีโอ้โหจริงๆ แล้วแบบทำหลายแนวมาก จริงๆ เพลงโฆษณาก็ทำ
โอ
แล้วแบบ
อืม
เค
ก็ทำหมดทุกอย่างครับ แต่ว่าอะไรที่มันก็ตามที่มันเกี่ยวกับเพลงทั้งหมดทำหมดเลย
ก็ดู
อืม
ใช่
ท่าจะยุ่งเหมือนกันนะตอนนี้
ก็ก็พอได้ครับพี่พอได้พอได้
เออดีแล้วดีดีกว่าว่าง
นี่จะบอกให้นี่เพิ่งเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตมา
<laughs>
อืม
คนเต็มเลย
ใช่ ใช่
ที่ไหนครั้งสุดท้าย
แน่นๆเลยอ่ะ
เราเล่นเล่นที่ Thunderdome มาครับ one two three five มาไลฟ์คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเราเองนะครับ
อันเดอร์โดม
แล้วก็
อืม
เออ
เอ่อเล่นเสร็จไปก็เมื่อประมาณแบบช่วงเดือนเอ่อเมษาที่ผ่านมา
อืมอืม
อืม
ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะทำอีกแผนหนึงก็คือทำ national tour เป็นคอนเซปต์เดียวกันครับ
อืม
เป็น one two three five เหมือนกันแต่ว่าย่อขนาดมาให้เหลือประมาณสัก
เป็น
อืม
ครึ่งหนึ่ง
one two เฉยๆ
แล้วก็เป็นแบบ national tour กันเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอ catch up กันดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เอาวันนี้จะให้เป้มาช่วยเราทำอะไรเนี่ย
<laughs> อ่าวันนี้ก็เราจะค่อยๆทำไปแล้วค่อยๆคุยไปนะ
ต้องลองดู ได้พี่ ได้
ได้
นะ
เลยได้
ได้ได้
โอเค
เลยได้เลย เริ่มต้นที่อะไรพี่
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราตัด อันนี้ขนมปังก่อนก็ได้ที่ขนมปังที่บ้านอ่ะจริงๆขนมปังที่เหลือๆที่บ้านเอามาใช้ก็ได้ง่ายๆเลยนะ
ขนมปังนี่เราก็ อืม อืม ปึ๊บเวลาเราทำพวก bread pudding นะครับเราใช้ขนมปังที่แห้งแล้วหรือว่าไม่ค่อยสดแบบไม่ต้องนิ่มขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป
ใช่ใช่
แช่ในนมหรือครีมนะครับแล้วก็แช่ในไข่ด้วยนะครับมันก็จะเริ่ม
อือฮึ
absorb moisture จากทั้งครีมทั้งไข่
What's cooking? What's cooking? It's the Blink Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blink Show. Born to eat my daily bread for my
อ่ะไปตอกไข่เลยไอ้ใช่เออตอกไป
ตอกไปตอกไป เอาไว้นี่เออที่บ้านทำอาหารปะ
ตรงนี้พี่ พ่อทำอะพี่
พ่อทำ
พ่อพ่อทำแบบพวกอาหารไทยแบบทำเยอะมากใช่โอ้โห
รอกินอย่างเดียวมึงอ่ะอืม
แล้วชอบอาหารแบบไหน
ยอดเลยจริงๆชอบหมดทุกอย่างเลยพี่แบบจริงๆตอนนี้ในช่วงนี้จะแบบชอบที่สุดนี่น่าจะเป็นแบบพวกอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นจะชอบมากตอน
เหรอ อืม
อ๋อตอบผิดต้องบอกว่าชอบมากินที่ร้านเซอร์เฟส
นี้ โอ้อันนั้นอันนี้ไม่ต้องถามแล้วนั่นกินตลอดเลย
What's cooking? What's cooking? What's cooking? It's the Blink Kitchen.
โอเคนะ
โอเค
โชว์การดูดไข่
ลองดู
ตอนนี้เราจะมาแยกไข่นะครับเราจะแยกไข่เหลืองออกจาก
<laughs>
ไข่ขาว
โอเค
อ่าง่ายๆอ่ะทำแบบง่ายๆมาใส่นี้นะ
อ่าง่ายๆก็คือเอาขวดเนี้ยขวดที่เรามีที่บ้านที่เราดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ดูดดูดแล้วแล้วก็ขึ้นเลย
อ่า
อ่า
ไข่ขาวแล้วเก็บไว้เพื่อที่จะทำ
อ่าเก็บไว้
mixture สำหรับการสำหรับ bread pudding ที่เราทำ
ใช่
นะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มีไข่ขาวอยู่ตรงนี้แล้วนะก็ผสมเกลือหน่อยนึงไม่ต้องมาก แล้วก็พริกไทย
ครับ
พริกไทย เอาปาปริก้านิดหน่อยนะครับ
อืม
นิดเดียว นะเสร็จแล้วก็เราก็คนมันหน่อยนึง นั่นเดี๋ยวเราจะมาหั่นปลาให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนี่ก็คือ smoked salmon นะครับหาง่ายๆตามตลาดเดี๋ยวเราจะเอาปลาแล้วก็เห็ดแล้วก็ขนมปังลงไปคลุกในนั้น
อืม อันนี้ก็จะออกเป็นแนวอาหารเช้าหน่อย
นะ ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะ
ใช่
เอ่อมีไข่มีขนมปังอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน มันมันก็สะดวกดีนะถ้าเราทำทิ้งไว้แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าสมมติตื่นมารีบ
อ๋อ
ใช่
ไปเนี่ยก็เอาใส่เตาอบเราก็ไปอาบน้ำออกมาก็จะมีเหมือนไข่อบเหมือนไข่ตุ๋นที่มีขนมปังข้างใน
เรียบร้อยเลย อื
<laughs> อยู่ถ้วยหนึ่งอ่ะ
ม
<laughs> โอเค
อ่าเอาไปกินทานได้ในรถเลย
โอเค ที่เป็นคือเป็นบรันช์ใช่ไหมนะ
ใช่มันก็ได้ใช่
ใช่เป็นบรันสาวถามมาเยอะมากเลยว่าเออพี่เป้ได้มีแบบว่ามีแฟนยังคะ
อ๋อตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ก็ก็เพิ่งเริ่มคบกันครับเพิ่งเริ่มคบกันใช่ใช่เพิ่งเริ่ม
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอเป็นคนในวงการหรือคนนอกวงการ
คนนอกวงการนะพี่
ตกลงผู้ชายคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
no
อ่าต่อต่อต่อ
ไม่เป็นไรเขาก็แบบก็เป็นคนนอกวงการเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ก็แบบเออก็แบบก็คุยกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้เป็นแฟนกันนี่ก็แบบเพิ่งได้เป็นแฟนกันเคยมาเคยมาที่นี่ด้วยนะ
อืม เหรอ
ใช่เคยมาที่นี่ด้วย
ไม่แนะนำไม่รู้จักครับ
<laughs> กลัวแนะนำว่าเดี๋ยวโดนแซว
กลัวกลัว กลัว
ตอนตอนนั้นยังไม่ไม่รู้
กลัว
status ยังไม่แน่ชัด
<laughs> มาเดี๋ยวโดนแซว
อ่ามา
แล้วตอนนี้แน่ใจแล้วเหรอว่าใช่คนนี้เลย
โอเค ก็ดูกันไปก่อนครับพี่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
สาวๆฟังไว้นะฟังไว้เอาไงต่อดิ
ก็ก็ดูกันไปก่อน
โอเค
ดูกันไปก่อนเขาพูดอย่างนี้นะหน้าเซเลบอะครับก็ก็ดูดูกันอยู่ก็ดูไปก่อนครับ
<laughs>
ก็ดูดูกันอยู่
อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป
โอเค แซลมอนเข้ามาในไข่ขาว
โอเค
ใส่เข้าไป คอนเซปต์ของรายการเราชื่ออะไรนะ ว่า
ถ้า เราทำได้ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ครับ
ถ้าคุณถ้าเราทำได้
อื
เออนั่นแหละคอนเซปต์ของเราเอง
ม แล้วก็ครีมใส่มา
นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะ
อือฮึ
อ่านี่เป็นครีมนะครับโอเค
ต้องใส่นิดเดียวนะครับพอแล้วครับ เพราะใส่เยอะไปแล้วมันจะนิ่มไปหน่อย เราอยากจะให้แบบว่าตึงๆแข็งๆนะฮะ
ไปเกลือหน่อยนะ
ตึงๆแข็งๆวิธีต่อไปเราก็จะใส่ใน cup นี้นะครับถือถ้าสมมติไม่มีที่บ้านเราก็ใช้ cup อย่างนี้ก็ได้ที่มันเป็นอลูมิเนียม
แต่ให้ทานเลยนะเพราะว่าจะต้องตักมาแต่ว่าถ้าไม่แคร์ให้สวยแบบที่
ใช่แล้วมันจะติด
day ทำวันนี้นะก็กินจากทานจาก
อ่
ใช่ใช้จากถ้
ถ้วยได้เลยนะ
าใช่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 
วยเลย ใช่
ไม่ต้องเรื่องมาก
ได้อีก feel หนึ่ง
ครับ
อืม แต่เพื่อ presentation เราจะทำให้สวย
จ้า
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
<laughs>
It's like the Hunger Games. We work hard, play hard, yeah, you know the name. It's the Bling Kitchen. It's
ถ้าผมทำได้คุณต้องทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้แปลว่ายากเกินไป
อ่า
อ่าได้ละ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปอบ นะครับ เดี๋ยวรอกันเจ็ดนาทีแป๊บนึงเดี๋ยวมา
Burn it up and cook it up and make the shit blow. Thai you know, get the dough for sure.
ตอนนี้เราก็เอา ไอ้พุดดิ้งของเราเนี่ยไปอบแล้วนะ ต้องรอประมาณสักเจ็ดนาที
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำซอส ตอนนี้ไข่แดงที่เราทิ้งไว้เนี่ย เราจะมาเริ่มทำกันแล้วกัน มาตีกันแล้วกัน
ตีให้มันเหนียวตีมันฟู
ตีให้มันฟูด้วยเหนียวด้วย
ฟูด้วยเหนียวด้วยอ่ะ
นี่นะ
เราใส่อะไรบ้าง
ใส่เกลือต่อพริกไทยน่าจะเยอะๆหน่อยนะ
อืม แล้วแต่เลยครับ
อือฮึ
เมนูคุณเลยครับ
ครับผม <laughs> ตีเข้าไป
เลมอน
ใช่ครับ บีบมาหน่อยนะ
อ่ะ กี่ซี่
สักสองซี่ก็พอ เป้เป้เอาครีมใส่หน่อยดิ
อ่ะ
เยอะแค่ไหนพี่
อ่า เอ่อไม่ต้องเยอะมากลองใส่เข้าไปดู
มันช้อนโต๊ะหนึ่งพอแล้ว
เออ เออฮะอ๋อครับ
โอเค ตีเร็วๆหน่อยตีเร็วๆหน่อย
เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอน
แล้ว
ทำเองไม่ค่อยเก่ง
อ่า
นี่โหเรียกว่า
เหมือนแบบจับอะไรได้ก็โยนโยนไป <laughs> จับโยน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 ไปง่ายมากครับดูดูแล้วง่ายมาก
เออ อ่า
อ่ะ
โอเค
เด้พอเดี๋ยวเราไปเอาอีก
โอเค
สองถ้วยที่อบไว้ให้จากเตาอบมาแป๊บนึง
โอ้จะไม่กล้า
ใช่ใช่
น่าจะได้เมนูที่อร่อยมาก
ใช่ใช่
ถือว่าแลกกัน
นี่นะครับก็เป็นไข่กับขนมปังกับแซลมอน
โอเค
smoked salmon ครับ ที่เราอบมาประมาณเจ็ดนาทีนะครับ
ได้แล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blink Show Born to eat my daily bread for my soul.
ทีนี้เราก็เอาซอสที่เราทำเนี่ยแหละแล้วก็ราดลงไป
Blow Thai you know, get the dough for sure.
If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry cause we getting higher. There really isn't none to it. If we can do it, you can do it. Do it, do it, do it.
On the beach ไม่เคยมีทุกข์มีแต่ peace มีสอง ยินดีต้อนรับ
คำเดิมว่า
มัน อร่อยฮะอร่อย
Born to eat my daily bread for my soul. What's cooking? What's cooking? What's cooking? It's the Blink Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blink Show.
โอเคก็เสร็จแล้วนะ
ครับ
ที่สุด
ครับผม bake egg ไว้
ดูดีมาก
bake egg ไว้
ดูดีกว่าวันนั้นที่เราทานกันอีกนะวันนี้นะ
ใช่พี่ใช่
วันนี้มันมีสีสันเยอะขึ้นแล้วก็คราวแล้วเราพยายามเสิร์ฟให้มันกลับด้านกับหลัง
หน้าตาดู
อืมอืมแต่อย่างนี้สวยกว่า
หันแต่ว่าพอเราเอาตรงที่นูนขึ้นมาเนี่ยมันดูสวยขึ้น
อ่ะเป้
ลองก่อนเลยนะพี่
เดี๋ยวบีบมะนาวให้ก่อน
อืม
อืม อืมน้ำเมา
อ๋อ ชิมเลย
เอ๊ะ
แล้วก็บอกจริงๆนะ
เออ
เอาจริงใช่ไหมพี่
เอาจริงๆนะไม่เอาแบบแค่ทีวีอร่อยนะ
เอาจริงๆเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ลองนะฮะ
อืมเอาเลย
อืมอืม
ยังดีนะคำเดียว
อืม
มัน
คำเดิมว่า
อร่อยฮะอร่อย
อ๋อโอเค
โอเค
มันมันมีมันมีตัวตัดเลี่ยนนี่เนี่ย pomegranate เนี่ยอันเนี้ยอร่อยมาก
อ่า
อืมอืม
ทับทิมนะครับ
ใช่ครับอร่อยมากแล้วก็ ปลากับ ขนมปัง
อืม
มันแบบมันมันเคี้ยวมันแบบมันมีเนื้อมันมันมีหนังเนี่ย
นี่อร่อยกว่าเพราะมันชุ่มกว่า
ใช่
อืม
อืมอร่อย
ใช่ใช่
อืม ไอ้พอที่แล้วเราใช้นี่ไง
อืม
ได้สุกยาก
อืม
อืม
อืมอันนี้แป๊บเดียวอ่ะโอเคแล้ว
แบบที่บอกครับถ้า
อืม
วันไหนรีบๆทำนี้ทิ้งไว้ในตู้เย็นคืนนึงแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ใส่เตาอบอาบ
อืม
อืม
น้ำออกมาทานได้เลย
อืม
ใช่
ไม่ต้องมาควักก็เทใส่เนี่ยเทตีนจากถ้วยไปเลย
อืม
อืม
เออ
หมดเรื่องง่ายๆนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเราจะเอาเบคอนใส่ก็ได้แฮมใส่แทนแซลมอนก็ได้นะครับ
แล้วแต่ชอบ
ไม่ต้องเป็นแซลมอนอย่างเดียว
แล้ว
อืม
นะ
แต่ชอบ
อู
โอเค้วันนี้เราก็ได้อาหารอีกมื้อหนึ่ง
หาในมือหนึ่ง
ได้อีกเมนูหนึ่ง
ถ้าลองไปทำกันดูนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าสมมติอ่าชอบอะไรหรือยังไงก็แท็กแท็กมาแล้วก็แฮชแท็กมา <laughs> พูดผิดไปหมดแล้วเพราะมันอร่อยมาก
อืมขนาดนั้นของตัวเองขายของครับ
<laughs> น้ำ น้ำลายไหลนะครับโอเค
อืม
ก็เอางี้แล้วกัน เป้ฝากอะไรหน่อย
ครับก็ วันนี้วันนี้อร่อยมากแล้วก็ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณขอบคุณที่ที่ที่เชิญมานะครับวันนี้แล้วก็
อืม อืม อือฮะ
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามวงไม้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
ครับ
ผมก็ Facebook ของเรานะครับที่ที่เข้าไปที่ My Band นะครับ M I L D B A N D แล้วก็ในทุกโซเชียลเลยนะครับ ตอนนี้เรามี Line Official แล้ว
โอ
อืม
ไปที่ at my band เหมือนกันนะครับ
เค
แล้วก็ Instagram Twitter ก็
อืม
at my band ได้หมดเลยนะครับง่ายมากแล้วก็ติดตามเราด้วยแล้วกันโหลดเพลงใน
อ่า ครับผม
iTunes ครับของจริงครับดีที่สุด
ครับวันนี้เราต้องขอบคุณมากนะเป้ที่อุตส่าห์มาในรายการเรานะแล้วก็มาช่วยเราทำอาหารนะ
ยินดีครับ
อืมเดี๋ยวมาอีกนะ
ได้เลยพี่ได้
นะมาอีกมาอีก
คราวหน้ามาพาเพื่อนๆมาอีก
เลยได้เลย ได้เลยพี่
มาทั้งกงเลยอ่ะ
มันเละ
เออเลยจริงจริงจริงแย่งกันคุยไม่เป็นไรตอนนี้กล้องเยอะ
<laughs> นะคราวที่แล้วโอเคงั้น
โอเค
อืม
เอางี้ถ้าสมมติใครอยากจะมีสุขภาพดีๆมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยอาหารที่ดีใช่ไหมที่เราทำกันอ่ะก็ถ้าสมมติอยากจะรู้จักเคล็ดลับดีๆก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับ
ใช่ อืม
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ ประเทศไทยจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว ซึ่งประเทศไทยมีข้อผูกพันร่วมกันกับสมาชิกอาเซียน ที่จะส่งเสริมให้ประชาชนอาเซียนมีส่วนร่วม และได้รับประโยชน์จากการรวมตัวของอาเซียน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำประเทศไทยไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนที่สมบูรณ์ โดยสร้างความพร้อมและความเข้มแข็ง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และด้านสุขภาพ ซึ่งกรมอนามัยในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญ และมีจุดแข็งทั้งทางด้านศักยภาพบุคลากร และการดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้มีจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีกิจกรรมต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง จัดทำข้อตกลงความร่วมมือด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกับประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มเติม ได้แก่ลาว มาเลเซีย และเวียดนาม สอง ประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคีสุขภาพดี เวทีสู่อาเซียน Health Network Toward ASEAN Community สาม จัดทำเอกสารวิชาการด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเป็นภาษาอังกฤษ และภาษาอาเซียน อีกทั้งแผ่นพับหลักสูตรฝึกอบรม ด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเป็นภาษาอังกฤษ สี่ จัดตั้งชมรมภาษาต่างประเทศกรมอนามัย เพื่อขับเคลื่อนและกระตุ้นการสร้างบรรยากาศสู่สากลกรมอนามัย ด้วยกระบวนการประกาศเป็นนโยบายกรม มีคณะกรรมการและแกนนำการขับเคลื่อนในแต่ละหน่วยงาน มุ่งสู่การเป็นกรมอนามัย องค์กรเรียนรู้สู่สากล ห้า ประเมินความพร้อมกรมอนามัยต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่อง คือ หนึ่ง พัฒนางานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในพื้นที่แนวชายแดน โดยเฉพาะเรื่องอาหารปลอดภัย อนามัยแม่และเด็ก และอนามัยการเจริญพันธุ์ ด้วยการพัฒนามาตรฐานด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของแรงงานต่างด้าวในไทย และพื้นที่แนวชายแดน การพัฒนามาตรการทางกฎหมาย การสาธารณสุข และอนามัยสิ่งแวดล้อมประเทศกลุ่มอาเซียน จีน ญี่ปุ่น สอง การเข้าร่วมประชุมในเวทีนานาชาติ เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม และทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี และเข้าสู่การเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนที่มีความพร้อมต่อไป กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี
โอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็ได้พาคุณได้ไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ติดตามคราวหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะมีใครที่จะมาในรายการของเราอีก
ครับผม
ใช่ไหม
เราติดตามได้ครับ พวกเรานะครับอยู่บน Instagram มี Facebook ด้วยนะครับ
อือฮึ
ถ้าใครทำอาหารของเราแล้วก็อยากให้เราเห็นเลยให้เราดูว่าเป็นยังไงบ้าง แฮชแท็กเราได้นะครับ หรือว่า at sign เราก็ได้ใน Instagram นะครับ หรือว่าโพสต์ใน Facebook ของเราก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครอยากได้ recipe ก็เขียนมากันบน Facebook เดี๋ยวเราก็จะ list ไว้ให้
ถูกต้องแล้วนะ
นะครับ ได้แล้วครับคราวหน้านะครับเราก็ติดตามชมรายการ Bling Kitchen นะครับ เวลานี้นะครับ ดูว่าใครจะมาช่วยเราทำอาหาร ดูว่าเราจะทำอะไรทานบ้าง
อืม โอเค
นะครับ ในตอนหน้าครับ
ครับผม
สำหรับตอนนี้
ลาไปก่อนนะครับ
ไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ
เนี่ย
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show.
I love Bling Kitchen.